โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจับกุมได้ สาม คนนะคะ มีนายอาซิมีนาอายุ ยี่สิบห้า ปี คนนี้เป็นคนขับรถมารับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ประกอบระเบิดมายังจุดเกิดเหตุ ส่วนนายอับดุลรอเซะสลาวะอายุ ยี่สิบสาม ปี คนนี้เป็นคนกดระเบิด ส่วนนายมะรอกิ ดอลลอนิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีความเชื่อมโยงกับรถจักรยานยนต์ที่ประกอบระเบิดแล้วนำมาก่อเหตุ ส่วนผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงนะคะ อันนี้ยังจับไม่ได้ คือนายอับดุลกอเดสตาปอ อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ประกอบระเบิดแล้วมาจอดไว้ที่ตลาดนัด พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็หนีไป
ชาวบ้านอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีกว่า สามร้อย คนถือป้ายผ้าร่วมกันประท้วงปฏิเสธความรุนแรง หลังวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุลอบวางระเบิดจักรยานยนต์บอมที่ตลาดนัดบ่อทอง จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง คนบาดเจ็บอีก ยี่สิบสาม คน
มาแสดงความเสียใจนะน้อยลูกก็ต้องขยันเรียนนะ เป็นหลักเพื่อดูแลพ่อนะเรียนให้ลูกแล้วก็ก็ไปกินนอนในชาวบ้าน ถูกไหมเอาฐานไปกินนอนเลยอย่าไปทำร้ายชาวบ้านอย่าไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นเดือนประเสริฐของ
เดือนรอมฎอน
ใช่ไหมฮะเดือนรอมฎอนด้วย